Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
โอ้ยมันช่างน่าเบื่ออะไรอย่างนี้เราขับรถมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะ มันไม่ได้แล้วต้องเข้าไปซะหน่อยเอ๊ะอะไรเนี่ย นั่นอะไรเนี่ยบ้านกู มียิ้มด้วยนะ แล้วนี่อะไรคุ้นๆโอ้โหศิลปะล้วนๆ แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> มีอะไรวะเนี่ย ไม่ขึ้นไปข้างบนด้วย จะเออโอ้ถึงไวจริงๆอ่ะกดโอเค เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยเจ้าอุ้ยมันไม่เห็นนะยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอาเชียอะไรวะ ใครครับ เอาอยู่ไหนวะ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย ฮัลโหล อะไรไม่สนนั่งเรียนคอมต่อ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้ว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 
อุ้ยไอ้นั่น ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้โยนโยนไอ้เหี้ยอย่ายิงแม่งโอ้ไอ้อย่ายิงผมมาบ้านไม่เฉยนะเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว ใส่ใส่ ใช้แรงมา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  ไล่ตบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อี
เดี๋ยวหยุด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 ครับ
อี โอ้ย
นี่ครับคุณชื่ออะไรครับ
เออผมชื่อบอมครับ
เอาละครับนี่บ้านคุณเหรอครับเนี่ยอุ้ยเหี้ยสะดุ้งเลย
ครับ ลุกยังกับกระไร
อันนี้คอมมึงแล้วเนี่ย แม่งโคตรจริงเลย
ใช่ครับสเปคอัพแรงที่สุดในโลกเลยครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ซื้อมาเกือบห้าบาท
เออวันนี้ก็เออผมถือว่าเป็นวันปีใหม่นะผมให้ล่วงหน้านี่คือของขวัญปีใหม่ครับเนี่ย
พี่แม่เลยครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
นะครับนะครับดูหน่อยครับ
โอเคครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
นี่ครับของขวัญปีใหม่
อ๋อ
อ๋อขอมีความสุขด้วยครับผม
ครับ ไหนครับโอ้เท่จริง
มันมีมันมีนาฬิกามันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนาฬิกา
อ๋อเดี๋ยวนะโอ้ตีในคอมมันเท่เว้ยเอานั่งเรียนคอมต่อดีกว่า
โอ้เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอืมมีไฟสีแดงด้วยเท่จริงๆอะไรวะทำไมถึงดังปิ๊บปิ๊บเร็วขึ้นนะ
ตาย อ้ ชิบหายกูหยิบผิดอันนี่แต่ได้ก็ต้องหยิบอันนี้ให้มันดิ
อะไรวะ อะไร
ชิบหายผมผิด
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้ยตาย
ปรมาณู ปรมาณู
มุ้ยเป็นไรเว้ย นั่งเก้าอี้
ปรมาณู แต่เลี้ยปรมาณูนี่แต่เด้ โอ้โหเนี่ยทุกผู้ชมครับจะมีคนอาสาสมัครนะไปดวงจันทร์นะผม
ครับ
นี่นี่คือคุณแบบเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบอมครับ
คุณจะไปทำอะไรครับ
ผมจะไปเที่ยวตะลุยดวงจันทร์เพื่อไปตามหาคุณชัชชาติครับ
ใครนะ
ชัชชาติครับ
ใครวะ
ชัชชาติไฟฝู
โอเคนะ ก็เป็นว่าเราเนี่ยครับก็จะมี เอ่อของสมน้ำหน้าคุณนะเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ครับชื่อยานลำนี้ชื่อว่าพระพระชีปี้มหาแตกครับ
ชื่อคุ้นไหม
จะเตรียมตัวไปแล้วครับ
โอเคครับผมก็ มีเนี่ยครับ ของนะผม สมน้ำหน้าคุณนะครับเนี่ยครับเอาไปแบบเอาไปแบบ ดูทีวีเอ้ยใช่ดิเอาไปหนุนอะไรเงี้ยง่วงๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเอาไว้นี่นะครับ
ครับตรงไหนก็ได้ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นอ่างกับน้ำนะผมเวลาไปอาบน้ำ
อ๋อ
<laughs> อาบน้ำนะผมก็แบบเออเปิดก๊อกได้
แล้วน้ำประปาจะเอามาจากไหนครับ
ไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ
<laughs>
<coughs> โทษโทษนะครับผม น้ำประปาเนี่ยครับ ไหนวะ
ขอน้ำด้วยครับขอน้ำด้วย
น้ำประปาโอเคเจอละ เนี่ยครับเติมไม่ได้
น้ำประปา แล้วซีมาล่ะครับซีมาโลชั่น
โอ้อันนั้นไม่คุยไม่เป็นมั้งครับเอาไปนี่ครับที่บ้านเราชั่นกำจัดโดยน้ำร้อนนะผม
อ๋อมันคันครับมันคัน
นี่นี่นี่นะครับผมจัดไป สุดท้ายนะผมก็เป็นเนี่ยครับน้ำมันแล้วก็สองอย่างเนี้ยครับ
<laughs> เอามาเพื่อ
เอาเติมยานเนี่ยครับกลับเมืองไทยมันจะกลับไหมครับ
อ๋อเติม
นี่ครับ
เติมเชื้อเพลิงอ่าครับ
แล้วก็คุณจะไปนานกี่วันครับสองปีใช่ไหม
ครับไม่เกินร้อยครับ
ไม่เกินร้อยปีใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แล้วก็ให้เป๊ปซี่หนึ่งกระป๋องนะ เป๊ปซี่หนึ่งกระป๋องนะครับผมไปกินนะครับกินวันละหนึ่งมิลลิลิตรนะครับผมโอ้ย
ก็ดี วันหนึ่งมี
มันเปลืองไงได้งบน้อยอ่ะแล้วก็เอา
เองกำดู
เตาแก๊สไปต้มกับเตาเมื่อกี้นะผมไอ้เหี้ยรุ่นเดียวกันเลยและที่สำคัญนี้ครับผมยานเรานะครับก็ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับใช้แก๊สแล้วกูจะให้น้ำมันทำไมอ่ะ
เจ้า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 น้ำมันมาทำเพื่อ
เออครับนี่ครับอีกอันหนึ่งครับนี่
อะไรเนาะ
เป็นเกลียวครับไปดาวไอไปเกี่ยวข้าว
โอ้ใช่ได้ทีนใช่ไหมครับ
ครับไปไปแบบไปฟันกันบนต่างดาวเงี้ยโอเคครับก็ พร้อมยังครับ
ครับพร้อมแล้วครับ
โอ้ยครับเต็มใจครับสาม สอง หนึ่งไปแล้วโว้ยโอ้โหหลุด ไม่ไปวะเอาไปแล้ว
อ้า โอ้ลายตาเว้ย
นี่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  โอ้ย โอ้ยโอ้โห
ตอนนี้ผมถึงดวงจันทร์หรือยังครับ
ยังครับยังไม่รู้เหมือนกันนะกูเห็นมันวนเวียนอยู่กับที่ครับ โอ้แล้วก็ส่ง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยผมลืมของให้คุณโอ้ยไหนวะ
อยู่ไหนวะ ตอนนี้ผมกำลังออกจากนอกโลกแล้วครับ
อืมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้
เฮลโลเพื่อนกลับมาแล้ว
อ้าวกลับกลับมาไว้เลยครับอือหือ
เฮ้ย โอ้โห
ไหนกลับ
โอ้โหเอาเอาเป็นอะไรวะ
และ และแล้วร้อยปีก็ผ่านมาผมนะเดี๋ยวดูดิ ไหนอยู่ไหนครับ
นะครับอยู่ตรงถังถังม้วนกระเจียวเออ
ไหนครับเดี๋ยวมาดูผู้โชคดีนะครับผมไหนวะ อ่ะแล้วศพไปไหนของเขาวะ
ผมผมโดนถังตบครับเมื่อกี้ตายเลยครับ
อ้าวแล้วคุณลงมาเมื่อไหร่เนี่ย
ผมโดดร่มมาครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับไปอยู่ที่นั่นมาตั้งร้อยปีกินน้ำมาละ หนึ่งมิลลิลิตร
แทบไม่ได้กิน
จริงนะครับตอนนี้คุณน้อยอ้วนขึ้นนะครับเนี่ย
ว่าผมใช้ซันซิลใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นในเจ็ดวัน
ผมรู้สึกว่าคุณไปอยู่นู่นคุณได้เมียมนุษย์ต่างดาวมาด้วยใช่ไหมครับไหนขอดูหน้าเมียหน่อยครับ
นะครับ อ๋อได้เลยครับสักครู่หนึ่ง เมีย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 จ๋าเมียอยู่ไหนจ๋า
ไหนเมียคุณ
นะครับอ่าเนี่ยนี่ครับเมียของผมครับ
อุ้ย
ดูครับ
โอ้ย เมียคุณ เมียบอก โอ้โห
ใจเย็นเมียเมียเมียใจเย็นเมีย เร็วเร็วอย่าร้องหาผัว
โหดมากครับ
แล้วเออโอ้โห รู้สึกว่าผมจะเป็นคนกลัวเมียสักนิดหนึ่งนะครับ
โอ้ยโอ้โห โอ้โห
หลบได้ตบดีโอ้โห
โอ้โหเมียเมียผมเมียตีกันนะผมเมียไม่แค่
เฮ้ยหยุดหยุดเออ
ไอ้เหี้ย โอ้กูไม่เกี่ยวไอ้นั่นกูไม่เกี่ยวกูไม่ใช่เมียน้อย โอ้กูยอมแล้วโอเคครับบายครับผม